สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีจอ ในหัวข้อที่ว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าการที่คุณได้ร่วมงาน หรือว่าอยู่ตรงนี้ทำอะไรร่วมกับใครบางคนเนี่ย ตอนนี้คุณจะได้เรียนรู้ถึง ความคิดและก็เจตนากับอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณจะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์คุณจะผลักดันให้สิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่คุณมีปัญหากับใคร ความสัมพันธ์ที่มันย่ำอยู่กับที่ ปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขตอนนี้คุณจะได้รู้แล้วว่าคุณควรจะ เดินหน้าหรือถอยหลังหรือว่าคุณควรที่จะ จบหรือคบต่อนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องการทำธุรกิจธุรกรรมในเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างรวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย พลังงานของไพ่แปดดาบ บอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนที่ทนอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์ นะเพราะว่า เป็นพลังงานของไพ่แปดดาบ ที่ขึ้นคู่กับ ไพ่ The Hermit นะบอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้ได้ ใช้ความอดทนในการอยู่ตรงนี้มานานไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะอยู่ร่วมกับใครก็แล้วแต่นะ มาตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ไอ้สิ่งที่คุณคาดหวัง ว่าคุณจะ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นะความรักความจริงใจของคุณ คุณมั่นใจว่า คุณจะทำให้สถานการณ์อันเนี้ยมันดีขึ้น ทำให้ใครบางคนหันกลับมารักคุณหันกลับมา เห็นคุณค่าในตัวคุณหรือว่าเห็นประโยชน์ในตัวคุณที่คุณทำ อะไรร่วมกับใครถ้าเขาไม่มีคุณเนี่ยนะ วันหนึ่งเขาคงจะสำนึกได้อันนี้ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดและเป็นสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่พลังงานของไพ่แปดดาบและไพ่ The World เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้มานาน นานพอที่จะมองออกว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปในรูปแบบไหน พลังงานของไพ่ The Hermit นะก็บอกให้เราได้รู้ว่าคุณนะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำ กับการที่จะอยู่หรือไปตรงจุดนี้นะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ The World เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณได้เรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง การให้โอกาสตัวคุณเอง การให้โอกาสใครบางคน การที่คุณพยายามที่จะยอมรับปรับตัวทำใจ และ รู้สถานะของตัวเองกับการที่คุณจะ อยู่ตรงนี้เนี่ยหรือว่าการที่คุณพยายามที่จะ ผลักดันให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยได้ไปต่อคือคุณไม่อยากที่จะจบออกจากตรงจุดนี้คุณไม่อยากที่จะเสียสถานภาพ เสีย ความเป็นอยู่ เสียงานเสียการเสียผลประโยชน์ที่คุณอยู่ตรงจุดนี้นะ แต่ทีนี้พลังงานของไพ่ The Hermit เนี่ย บวกกับไพ่7ดาบที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวแล้วก็มีไพ่7เหรียญ ที่ตอนนี้คุณกำลังยืนตรวจสอบ ไอ้ผลผลิต นะในเรื่องความสัมพันธ์สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปในเรื่องการงานในเรื่องผลประโยชน์เงินทอง ตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะเอายังไงดี จะ ไปต่อหรือพอแค่นี้นะเพราะว่าคุณเริ่มที่จะประเมินไอ้ ผลลัพธ์หรือว่าผลตอบแทน หรือสิ่งที่ใครบางคนเนี่ย มอบให้กับคุณจากการที่คุณอยู่ตรงนี้กับเขาทุ่มเทจิตใจ แล้วก็ทุ่มเทแรงกาย อยู่กับคนคนนี้ มาตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ในสายตาของเขาเนี่ย เขาเห็นคุณเป็นอะไรนะ เขามองคุณยังไงเขาให้ค่าคุณไหมตอนนี้คุณได้รู้คำตอบแล้ว เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Hermit เนี่ย เป็น ตัวแทนของคุณแล้วก็เป็นความคิดของคุณในอนาคตที่ว่า บางครั้ง ถึงแม้ว่าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้คุณพยายามที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่มันจะมีบางสิ่งที่ ผลักดันหรืออาจจะเป็นสถานการณ์บังคับก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ย คิดที่จะออกจากตรงนี้ทั้งๆที่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเลยเพราะอะไรเพราะการที่ ใครบางคนทำกับคุณน่ะเหมือนคนจนตอกเหมือนคนที่ไม่มีทางไปทั้งๆที่คุณอยู่ตรงนี้กับเขา คุณก็มีผลประโยชน์กับเขาคุณก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีส่วนได้ส่วนเสียในกันและกัน แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางทีเขากลับคิดว่าเขาเนี่ย อาจจะมีสิทธิพิเศษหรือว่าเขาควรที่จะ เป็นฝ่ายคุมอำนาจหรือว่าเป็นฝ่ายที่จะต้องได้เปรียบกับคุณนะ นั่นก็คือสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาสรุปเอาเอง โดยที่เขาไม่ได้ ไม่ได้นึกถึงอะว่าความรู้สึกของคุณอะจะเป็นยังไงการที่คุณอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ความที่คุณอยากจะอยู่ตรงนี้คุณก็เลยยอมทุกอย่าง ยอมให้เขาทำกับคุณอะในทุกรูปแบบ แล้วสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากไพ่ แปดดาบเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่รู้สึกว่า เสียหน้านะ ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องจบออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเสียหน้าที่วันหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์ที่เขาคบมานาน มันจะต้องมีการจบมีการเลิกลามีการหันหลังให้กันเขาอายที่จะตอบคำถาม ที่แบบว่าใครบางคนอาจจะมาถามเขาหรือว่าอาจจะสงสัยหรืออะไรแบบนี้นะอันนั้นก็คือสิ่งที่เขาคิดเลยเขาก็เลยเลือกที่จะแบบ พยายามปิดหูปิดตาตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อแล้วก็พยายามที่จะอดทนนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอดทน แล้วคุณเลือกที่จะให้โอกาสกับคนคนนี้ ไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบก็ บอกให้เราได้รู้ว่าบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรู้ พฤติกรรมของคนคนนี้ ที่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณ เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นตัวแทนของไพ่ที่ ใครบางคนเนี่ยอาจจะทำอะไรลับหลังกัน อาจจะมีการโกงมีการขโมย นะมีการทำอะไรที่เป็นการช็อตคัท เอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งนะเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ของตัวเขาเอง อันนั้นก็เป็นตัวแทนของไพ่เจ็ดดาบ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ไอ้ความสัมพันธ์ของคุณที่อยู่ตรงนี้มานาน ถ้าเกิดว่าคุณยังให้โอกาสคนรักคู่ครองของคุณ นะแล้วคุณก็หวังว่าความรักความดีความอดทนของคุณน่ะจะเปลี่ยนใจเขาได้ ให้เขามาเห็นใจคุณมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ หรือบางทีคุณอาจจะรอว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเจอใครที่แบบว่า ไม่ดีไม่จริงใจไม่ได้รักเขาเหมือนอย่างที่คุณรักเขาเนี่ยเขาก็จะหันกลับมาหาคุณอะไรแบบนี้นะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงถ้าดูจากหน้าไพ่อะ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่เจ็ดดาบเนี่ย บางทีเขาก็ยิ่งมาลงเอาที่คุณ นะหรือว่าบางทีเขาทำอะไรกับคนอื่นไม่ได้แต่เขาก็มา ใส่อารมณ์และเห็นคุณเป็นที่รองรับกลายเป็นซะอย่างนั้นไปนะ แล้ว ไพ่ ถ้าดูจากโดยรวมของหน้าไพ่เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า ความรักความดีความอดทนของคุณน่ะคุณเปลี่ยนใครไม่ได้ นะโดยเฉพาะ พลังงานของไพ่เจ็ดดาบที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้ก็อยากให้คุณเนี่ย ทำใจเอาไว้เลยซึ่งผู้จัดเชื่อว่าคุณน่ะ รู้อยู่แล้ว แต่คุณเลือกที่จะแบบหลอกตัวคุณเอง เลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวคุณเอง หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย อาจจะ เป็นสถานการณ์ ที่ใครบางคนอาจจะสร้างภาพหลอกลวงคุณก็ได้ทำให้คุณเชื่อ ว่าเขาเนี่ย เปลี่ยนแล้วนะไอ้นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีอ่ะที่เขาเคยทำกับคุณ ที่ทำให้คุณเสียใจอะไรแบบเนี้ย เขาก็อาจจะสร้างภาพรับปากคุณไปอย่างนั้นล่ะ แต่ เขาก็ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ เจ็ดดาบที่เป็นไพ่กลับหัว ทีนี้ผู้จัดก็ไม่แน่ใจว่าคุณต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะอะไร นะด้วยเหตุผลอะไรอาจจะเป็นในเรื่องเงินทอง ความมั่นคงคุณยังไม่พร้อมนะกับการเปลี่ยนแปลง คุณไม่พร้อมกับการที่จะ ออกไปเริ่มต้นใหม่หรืออะไรแบบนี้นะทีนี้ก็ มันก็เป็นการตัดสินใจของคุณเลยเพราะตัวคุณเองคุณย่อมรู้ดีนะแต่อย่างน้อยคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คุณก็รู้แหละว่า คุณไปเปลี่ยน <coughs> ความคิดแล้วก็เจตนาของคนคนนี้ไม่ได้ความรักความอดทนของคุณช่วยอะไรไม่ได้ในเหตุการณ์นี้ เขาจะเป็นยังไงเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ย การที่คุณคิดที่จะให้โอกาสใคร หรือใครบางคนเนี่ยให้โอกาสคุณ คุณก็จะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งนี้นะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณ ไม่จริงใจกับเขาทำตัวแบบว่ากระล่อนไปวันๆคิดว่าเขาจะไม่รู้คิดว่าเขาจะ จับไม่ได้อะไรแบบนี้นะ แต่เอาจริงๆอ่ะ เขารู้ทุกอย่างคนคนนี้นะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญ ที่ตอนนี้เขากำลังประเมินความสัมพันธ์เขากำลังจับตาดูคุณอยู่ เขาก็เริ่มไม่ไว้ใจคุณเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังคิดว่าความสัมพันธ์อันนี้มีค่า หรือว่าคุณยังคิดว่าการที่คุณทำอะไรร่วมกับใครไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงาน สิ่งที่คุณได้รับมอบหมายใครบางคนที่เขาไว้ใจคุณแต่คุณก็ยังทำตัวแบบว่าเหมือนพวกฉลาดแกมโกง นะแล้วไปเอาเปรียบในความจริงใจกับอีกฝ่ายหนึ่ง บางทีเขารู้แต่เขาอาจจะไม่พูดกับคุณตรงๆแต่เขากำลังทบทวนนะ ทบทวนถึงผลดีผลเสียที่จะตามมากับการที่ ถ้าเขาเลือกที่จะตัดคุณออกจากความสัมพันธ์ นะหรือว่าการที่เขาเลือกที่จะเดินออกจากตรงนี้เขาก็กำลังทบทวนอยู่ ในการตัดสินใจของเขา แต่ตอนนี้คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะมันยังไม่มีในเรื่องของการ จบหรือว่าการหันหลังให้กัน มันก็มีแต่ว่าการที่ใครบางคนน่ะเริ่ม ทบทวน หรือว่าพยายามที่จะปลงอะนะหรือว่ายอมรับทำใจให้ได้ว่า เขาเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง แล้วเขาก็จะต้อง ทำใจให้ได้กับ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะเขารู้แล้วนี่ว่า เขาจะไม่ได้รับความจริงใจ จากการอยู่ตรงจุดนี้นะไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นเพื่อนฝูงคุณนะคุณเป็นหุ้นส่วนคุณทำอะไรร่วมกัน หรือว่าอาจจะเป็นคนรักคู่ครอง คุณก็ต้องดูแล้วกัน ว่าการที่คุณจะอยู่หรือไปเนี่ยมันคุ้มไหมนะผู้จัดมองเห็น แต่ว่าคุณก็รู้ ในเวลาเดียวกันว่าคนคนนี้ ไว้ใจไม่ได้นะแต่ว่าบางทีคุณอาจจะเลือกมอง ในแง่บวกก็ได้ว่า ในทุกความสัมพันธ์นะหรือว่าในทุก business ในเรื่องการลงทุนในเรื่องผลประโยชน์มันจะต้องมีแหละไอ้คนประเภทนี้คนไม่จริงใจคนทำอะไรลับหลังกัน หรือว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง แต่คุณก็เลือกที่จะทนไงเพราะว่ามันยังพอมีผลประโยชน์ให้คุณได้ตักตวงและถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่า คุณเลือกที่จะเปลี่ยน ตัวคุณเองให้เข้ากับสถานการณ์ให้เข้ากับคนเหล่านี้ คุณก็ยังพอที่จะ ควบคุม สถานการณ์แล้วก็ยังพอที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์ของคุณได้ไปต่อหรือว่าการที่คุณยังได้อยู่ตรงจุดนี้ในที่ทำงานแห่งนี้ เพื่อแลกมากับผลประโยชน์บางอย่างซึ่งบางที คุณก็จะต้องทน อาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบบ้างเพื่อ ให้ได้ ในสิ่งที่คุณคาดหวังอะนะการที่คุณทำอะไรร่วมกับใครอันนี้เป็นสิ่งที่คุณ ระวังแล้วคุณก็รู้ตัวเองอยู่แล้วยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แต่ถ้าคุณถามว่า ความรักความดีความจริงใจของคุณจะเปลี่ยนคนคนนี้ได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยถือไพ่เหนือกว่า นะเขาจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขา เสียคนดีๆไป นะเขารู้ถึงผลกระทบ ที่จะตามมา ไอ้ตอนนี้เนี่ยถ้าทุกอย่างมันเป็นปกติถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ยอมเสียเปรียบยอมอดทนเขาก็จะเป็นของเขาไปอย่างนี้เรื่อยๆ มันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณถ้าคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณอยากจะออกจากตรงนี้ นะอันนี้ผู้จัดเข้าใจคุณ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ